และนี่คือเจ้า Gatling Cherry Boomer นะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารวมตัวนี้กันท่านผู้ชม ซึ่งกว่าผมเนี่ยจะรู้วิธีรวมเจ้าตัวนี้เนี่ยใช้เวลาโคตรนาน <laughs> คือกว่าจะหาวิธีรวมเจ้าตัวนี้ได้เนี่ยใช้เวลานานมากท่านผู้ชมโอเคเอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะและตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมตัวที่เราจะต้องเอาไปเนี่ยเป็นตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้2ตัวตัวนี้2ตัวแล้วก็ในส่วนของพริกไปด้วยไปกันระเบิดแล้วก็แตงโมมาด้วยแล้วก็อะไรอีกดีไหมเอาพริกไปสัก2อันดีกว่าโอเคประมาณนี้ท่านผู้ชมคือในด่านนี้เนี่ยเขาจะมีเจ้า Gatling Cherry Boomer ให้เราถึง2ตัวเลยท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจัดมาประมาณตรงนี้แล้วก็เอาเจ้าโล่วางไว้ นี่ทานตะวันใส่ไป บัฟเจ้าโล่ไว้นะฮะแล้วก็เอาเจ้าทานตะวันเนี่ยวางไว้ด้วยซึ่งเราเนี่ยจะได้เงินจากทานตะวันเยอะๆนะฮะเอาวางไว้เอาเจ้าโล่มา วางไปเยอะๆเลยเจ้าโล่แล้วก็อันนี้ใส่ไป ถือว่ามาดีมากท่านผู้ชมแล้วก็เอานี้วางไป <chuckles> คือวางไปเยอะๆเลยท่านผู้ชมตอนนี้อันนี้วางไปด้วย ใส่ไปแล้วก็อันนี้รวมผสมรวมกันไปตอนนี้เหมือนว่าตัวด้านบนเนี่ยจะหลุดท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเอาอันนี้มาวางไว้ เอาไปวางไว้คือจริงๆผมปล่อยให้มันหลุดนั่นแหละเพราะว่า <chuckles> ผมจะได้มีเงินนะฮะเฮ้ยโอ้โฮตัวรถไถคูโบต้ามาระเบิดไฟไปเรียบร้อยแล้วก็ด้านล่าง อะใส่ไปอันนี้ใส่ไปด้วยโอเคจะได้เงินเยอะๆแล้วก็อันนี้มาวางไว้คือตอนนี้เนี่ยมาดีมากท่านผู้ชมแล้วก็ผสมรวมกันไปก่อนอันนี้ผสมไป ผสมไปเยอะๆเลย <chuckles> คือตอนนี้โอ๊ยตรงนี้หลุดเหรอโอ๊ยมีตัวบันไดมาด้วยนะครับคือต้องระวังเป็นอย่างมากตอนนี้แล้วก็อันนี้วางไว้ ผสมเข้าไปแล้วก็ผสมเข้าไปด้วยโอเค แล้วก็เอาอันนี้มาผสมรวมกันไปก่อนคือตอนนี้เนี่ยเราอาจจะต้องรวมเจ้าพืชไปก่อนท่านผู้ชมแล้วก็ผสมไป ผสมอันนี้ไปด้วยคือมีตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น Gatling นะท่านผู้ชมตอนนี้มันเป็น Gatling แล้วเฮ้ยบันไดด้านล่างหลุด ซวยแหละ โอเค เรียบร้อยรถไถคูโบต้ามาเผาทิ้งนะครับเผาทิ้งอย่าให้ได้เล่นรถไถคูโบต้าผมไม่ยอมให้เล่นหรอกนะและเดี๋ยวเราเนี่ยจะมารวมเจ้าตัว Gatling Cherry Berry กันนะฮะซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญก็คือตัวนี้ท่านผู้ชมใส่ไป แล้วก็อีกเชอร์รี่300นะฮะที่เรานั้นจะต้องใช้ คือตอนนี้เงินผมมีไม่ถึง <chuckles> คือเงินผมมีไม่ถึงผมต้องหาเงินก่อนท่านผู้ชมเงินน้อยมากเฮ้ยๆๆๆเฮ้ยมันยิงเฮ้ย ใจเย็นพี่โอเค โอ้มันยิงแรงมากอะใส่ไปเรียบร้อยตอนนี้เราก็มีเจ้าเชอร์รี่2หัวแล้วนะครับแล้วก็อะนี่มารวมกันเราก็จะได้เป็นเจ้า Gatling Cherry Berry มานั่นเองท่านผู้ชมโอ้โฮชื่อมันยาวมากๆ <chuckles> ชื่อมันยาวมากโอเคเป็นว่าด้านล่างเนี่ยลุงแกจะหลุดท่านผู้ชมอันนี้มาวางไว้แล้วก็ผสมไป แล้วก็ด้านบนอันนี้อะมาใส่ไปด้วยแล้วก็เอา ทานตะวันมาตอนนี้เนี่ยน่าจะชิลๆแล้วคิดว่าน่าจะสบายๆแล้วท่านผู้ชมคือน่าจะผ่านแบบสบายๆมาก แล้วก็อันนี้มาใส่ไปด้วยเป็น Gatling นะครับมีตัวใหญ่มาตอนนี้เหมือนว่าโอ๊ยตัวใหญ่ก็มอง <chuckles> ตัวใหญ่ตายไวมากนะครับเดี๋ยวก็เอาอันนี้มาใส่สักหน่อย อันนี้มาลงมาแล้วก็เอาเจ้าเชอร์รี่ลงไป แล้วก็เอาอันนี้มาลงอีกอันหนึ่งโอเคตอนนี้คือได้เงินน้อยมากเลยอะผมอาจจะต้องรีบเร่งเปล่าตอนนี้เงินเหมือนเงินเราจะมีไม่ถึงไม่มากพอนะท่านผู้ชมอะใส่อันนี้ไปด้วยแล้วก็อะเรียงไปเลยเรียงไปเลยคือตอนนี้เนี่ยเหมือนจะเข้า wave ที่2นะครับน่าจะสบายๆท่านผู้ชมเพราะว่าเจ้า Gatling Cherry Berry ของเราเนี่ยมันยิงแรงมาก คือมันยิงแรงมากจริงๆนะครับอันนี้มาใส่โอเคแล้วก็รวมไป อันนี้มาใส่ แล้วก็ผสมไปดอกทานตะวันคือตอนนี้ต้องการเงินต้องการเงินเป็นอย่างมากคือ <chuckles> เงินแทบไม่เหลือแล้วนะอุ๊ยมันปล่อยมาว่ะปล่อยลูกกีกี้มาแล้วก็อันนี้ผสมไปแล้วก็มา ตอนนี้เรามีแถวหนึ่งแล้วท่านผู้ชมเจ้า Gatling Cherry Berry นะครับแล้วก็วางไปเรียงไปเลยตอนนี้คือต้องการเงินเป็นอย่างมากอะมัน re cooldown ไม่ได้เหรอไม่มีอะไรช่วย re cooldown เลยเหรอแล้วก็อันนี้มา คือดูดิฝั่งนู้นมาคือยังไม่ทันได้เดิน <chuckles> ฝั่งนู้นคือยังไม่ทันได้เดินก็ไปเสียแล้วโอเคผสมรวมผสมรวมแล้วก็ เอาอะไรผสมรวมอีกน่าจะทานตะวันอะผสมไปจะได้เงินเยอะๆนะครับแล้วก็รอเงินอย่างเดียวตอนนี้คือลงไปเรื่อยๆท่านผู้ชมอะ คือตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ wave ที่3แล้วท่านผู้ชมน่าจะสบายๆไม่น่าจะยากมากเกินไป แล้วก็อันนี้มาผสมไปเรื่อยๆอุ๊ย wave ที่3มันจะยากขึ้นหรือเปล่ามันยากขึ้นไหมแต่ว่าเรามีตัวโอ้โฮ <chuckles> โหดมาก คือโหดจริงตัวนี้อะโอเควางเรียงกันไปเลยคือโหดจัดอะเจ้า Gatling Cherry Berry มันยิงระเบิดด้วยดูดิ ดูดิมันระเบิดอะท่านผู้ชมมันโหดมากเลยนะ damage คือมันแรงอยู่แล้วอะมันแรงมาก แล้วก็เอาอันนี้มัน cooldown ช้าไปหน่อยใส่ลงมาเลยแล้วก็ผมอาจจะต้องเอาอันนี้ไปไว้ด้านหน้าเปล่าวะถ้าเอาไว้ด้านหน้ามันจะโดนทับอะสิอุ๊ยมันหลุดว่ะ แล้วก็เอาอันนี้ใส่มา คือมันต้องค่อยๆใส่อะท่านผู้ชมและตอนนี้เนี่ยใกล้จะเข้าสู่ wave สุดท้ายแล้วนะครับมาใส่ไป ใส่ไปอีกอันหนึ่งอันนี้ไม่โอ้โฮมันไม่มีตัวอะไรโดนตีเลยอะน่าจะสบายมากอันนี้ใส่ไป แล้วก็เก็บทานตะวัน ใส่มาอีกใส่ไป แล้วก็ <chuckles> คือมันแทบมาไม่ถึงเราเลยท่านผู้ชมดูดิเห็นไหม มันมาไม่ถึงเราเลยแล้วก็อันนี้ผสมไปผสมไปมั่วๆได้เลยตอนนี้ผสมพริกได้ไหมผสมพริกไม่ได้อันนี้ผสมได้เฮ้ยผสมได้ด้วยเหรอเอาไว้ก่อนแล้วกันนะแล้วก็ผสมอันนี้ไป โอ้โฮนี่ wave สุดท้ายแล้วเหรอไวมากคือโอ้โฮชนะเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชม ผ่านแล้วนะครับ สำหรับด่านแรก เรียบร้อยไหนมาดูกันสิว่าไอ้กระถางต้นไม้ที่ผมได้มาเนี่ยมันช่วยอะไรท่านผู้ชมคือผมไม่แน่ใจนะโอเครดน้ำต้นไม้ไปรดอันนี้ไปด้วยแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยคือมันโตไวไหมอะทำไมไม่เห็นโตเลยอะ เติมฉีดฉีดฉีดได้ไหมอะฉีดได้ <chuckles> ฉีดมันเมื่อไหร่มันจะโตอะคือมันจะโตไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจท่านผู้ชมอันนี้ย้ายได้อะย้ายขึ้นไปด้านบนจะได้จัดเรียงแบบสวยงามอะ คือมันจะโตไหมวะ เดี๋ยวลองดูซิมันจะโตไหม คือผมไม่แน่ใจว่าในอันนี้มันจะโตไหมอันนี้แว่นขยายช่วยอะไรอันนี้ 100% แล้วอะท่านผู้ชมคือผมเอ๊ย10 18วิ cooldown หมายถึงอะไรอะ วิมา14วิอะฉีดไป <chuckles> <laughs> มันช่วยอะไรวะ เพลงบทเพลง มาช่วยเหลือกันสักหน่อย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันที่ร้านค้าสิมันมีร้านค้าไหมในนี้ ร้านค้าไม่น่าจะมีนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมหาร้านค้าไม่เจอท่านผู้ชม และในส่วนของ Plants vs Zombies Fusion เนี่ยยังมีด่านให้เล่นเยอะมากๆนะท่านผู้ชม มีทั้งหมด 45 ด่านเลยนี่นะฮะ มีด่านเยอะจริงๆ <laughs> คือผมยังเล่นไม่จบนะฮะ คือยังไม่ได้เล่นเลยดีกว่า Adventure Mode เนี่ย ไปเล่นแต่ในส่วนของ Odyssey Mode นะฮะ ซึ่งเนี่ยพวกนี้เลยท่านผู้ชม เพราะว่าใน Odyssey Mode เนี่ยมันสามารถรวมพืชได้แปลกมากกว่าใน Adventure Mode นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ